สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันน่ะ อ่า ข้าว ข้าวเจ้า อ่า เขมรที่ว่าร้านคาสิโนเพิ่นขาย ได้ข่าวว่าเพิ่นขายถูก ดาก็เลยมาแวะเบิ่ง ฉวยโอกาสดูของ อ่า ลดราคา ลดฮอด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเห็นบ่นี่ มีเครื่องใช้ไฟฟ้า มีหม้อหุงต้มเยอะแยะ นี่ล่ะจ้ะข้าว ยี่สิบสอง ยูโร ยี่สิบ กิโลนะคะ เป็นข้าวตราช้าง เป็นของเขมรจ้ะ มาจาก อ่า ประเทศกัมพูชาเนาะจ้ะ อ่า เพื่อนๆบอกว่า อ่า ลองไปกินเบิ่งเด้อว่าซั่น มันคือโอเคอยู่ อ่า บางคนก็บอกว่ามันคือแข็งบ่ หรือว่าจั่งใดบ่ เฮาก็มาเบิ่งมันก็เกรด เอ เนาะจ้ะ เขาก็มีวิธีให้เฮาบอกวิธีหุงต้ม วิธี อ่า อ่า ว่าต้องแบบใดข้าวมันจั่งสิงามเนาะจ้ะ เขาก็บอกวิธีหุง ส่วนหลายจะบอกฝรั่งเนาะ คนเฮานี่ก็รู้จักวิธีหุงแล้วล่ะ แต่ว่าถ้ามันแข็งเฮาก็เติมน้ำเข้าไปนิดนึง แต่สำหรับดาวันนี้จะเอาไปเฮ็ดโจ๊กกินก่อน ว่ามันโอเคไหม อ่า แล้วเวลาหุงแล้วว่าเราจะเอาไปเฮ็ดข้าวผัด หรือว่าแม่นหยังก็แล้วแต่มันก็อาจจะโอเคอยู่ได้เม็ดมันงามๆพี่น้อง อ่า วันนี้สำหรับวันนี้นะจ๊ะ อันมื้อนี้เป็นวัน อ่า เป็นวันเสาร์ เป็นวันเสาร์นะจ๊ะ มื้อนี้รู้สึกจะเป็นวันตรุษจีนไหมคะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆชาวจีนเพิ่น อ่า ซื้อของ อ่า ไปไหว้กันอยู่เนาะ คือสิแม่นวันตรุษจีนวันนี้ ส่วนครอบครัวดานี่บ่มีเชื้อสายจีน เลยบ่ได้ไหว้ <laughs> นะคะ แล้วก็วันนี้มาเฮ็ดเอิ่นโจ๊กกินให้มันเข้ากับบรรยากาศ ป๊าด สุดแสน สุดแสนจะโรแมนติก ว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้อง โรแมนติกหยังมันหนาว อาทิตย์นี้มันหนาวพี่น้อง แต่ว่าอันถือว่าเป็น อ่า เป็น อ่า ธรรมดา เพราะว่ามันแม่นหน้าหนาวเนาะจ้ะ วันนี้รู้สึกจะติดลบ สองสาม มื้อละจ้ะ เมื่อวานนี้ก็หิมะลงนะจ๊ะ กะอัน อ่า โจ๊กแบบง่ายๆ สไตล์เมืองนอกก็บ่มีหยังยาก ก็ต้ม อ่า กระดูกหมู อ่า ใส่ขิงลงไป แว่นสองแว่นเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมอัน อ่า ใส่ขิงลงไป แว่นสองแว่นต้มกระดูกหมู แล้วก็เอาข้าวเจ้าลงไป แล้วก็ต้มให้มันน่ะนุ่มๆก่อน เราก็เตรียมอันน่ะ เจียวกระเทียมหั่นหอมไว้ให้มันเรียบร้อย เพราะว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่มันอร่อยๆ แล้วก็กินง่ายเนาะจ้ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเราอยากเฮ็ดเป็นอาหารเช้าก็ได้ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรนะคะ มีรสดีใส่รสดีเข้าไปหนึ่งช้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาวเท่านั้นนะ สำหรับบ้านดานะจ๊ะ ซีอิ๊วขาวถ้าคนบ่มักซี เอ่อ ถ้าคนมักน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาลงไปก็ได้จ้ะ แต่ว่าดาหั่น อ่า ต้มโจ๊กแบบนี้มักใส่ซีอิ๊วขาวกับรสดีปรุงแค่นั้นเองพี่น้องนะคะ เสร็จแล้วก็นี่เห็นบ่เม็ดมันงามงามพี่น้อง ถือว่าโอเคเพื่อนๆท่านใดถ้าว่าอยู่แถวอัน ถ้ามีร้าน อ่า คาสิโนเนาะจ้ะ อยู่ใกล้บ้านก็ไปแวะเบิ่งเด้อ อ่า ตอนบ่ายนี่ดาจะเป็นหุงเป็นข้าวสวยเบิ่งว่ามันจะโอเคบ่เนาะจ้ะ อ่า เสร็จแล้วก็มาเตรียมกุ้งใส่อันกับอันน่ะโจ๊ก <laughs> โจ๊กแบบสมบูรณ์แบบเด้อพี่น้องเด้อโจ๊กสมบูรณ์แบบนะคะ มีทั้งหมูทั้งกุ้ง หลายมื้อละพี่น้องบ่ได้มาลงคลิป โอ้ย งานยุ่งจ้าพี่น้อง ตั้งแต่ปีกระต่ายค่ะว่านี่พี่น้องโอเคบ่ยี่สิบวันแล้วนะคะสำหรับปีใหม่ถือว่าโอเคสำหรับไอดานะจ๊ะอ่าเวียกงานการงานก็เดินดีพี่น้อง เสร็จแล้วก็นี่ไงคะ เดี๋ยวจะมาชิมกัน ดาชิมไปแล้วอ่ะนะข้าวบ่แข็งจะต้มได้นุ่มดี นุ่ม ถือว่าโอเคมากๆเลยเลยจ้ะนะคะอ่าเพื่อนๆท่านใดที่ว่าอยู่ใกล้แล้วก็ไปอั่นไปเบิ่งเด้อจ้ะราคามันถูกถูกเนาะปกติแล้วข้าวแบบนี้เวลาเราซื้อมาจากประเทศอื่นๆมันจะอ่ายี่สิบกิโลนี่จะประมาณอยู่เกือบห้าสิบเหรียญพู้นเดะอันนี้ยี่สิบกิโลมีแต่ยี่สิบสองเหรียญเองนะคะ นี่แบบนี้เลยจ้ะเสร็จแล้วก็อ่ะคือว่าเลยเนาะยุคนี้ยุคประหยัด เดี๋ยวถ้ามันโอเคแล้วดาก็จะไปเอามาเก็บไว้จักสาม สามสอบ <laughs> นั่นเลยจ้ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรพี่น้องมามากินโจ๊กนำกันแซ่บคักทั้งหมูทั้งกุ้ง เอาใส่ลงไป บางที่ก็เฮาก็ต้มแต่ข้าวแล้วก็ใส่หมูหยองใส่แม่นหยังแม่นหยังก็ได้กินกับเนาะจ้ะใส่ผักกาดเค็มใส่ปลาเค็มใส่หยังก็แล้วแต่เนาะจ้ะเห็นไหมคะเม็ดสวยแล้วก็มันแบบสำหรับดาถือว่ามันโอเคนะจ๊ะเพราะว่ามันมันมันอ่าเขาเรียกยังไงมันนุ่มมันนุ่มดีนะจ๊ะแตกมันนุ่มแตกแล้วก็ไม่ไม่ได้ใช้เวลานานนะคะ ใช้เวลาต้มแป๊บเดียวเองจ้ะนั่นแหละค่ะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจเด้อพี่น้องไอดาก็คอยกระเดิบกระเดิบกระเดิบไปทีละเล็กละน้อยจ้ะอ่าวันนี้ไม่ได้วันนี้มาลงคลิปเดี๋ยวจะเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงลงนำลงอีกตามเคยเพราะว่าอ่าขาดมาหลายวัน <laughs> เวลามีโอกาสก็ใส่กันเต็มมักนะจ๊ะพี่น้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ทุกการติดตามทุกกำลังใจ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีจ้าทีนี้ก็ขึ้นโต๊ะได้พี่น้องบาดนี้ก็มากินติละบัดนี้ <laughs> นั่นแหละจ้ะ